ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ับ
ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องพารวยนิวพารวยเนาะค่ะ
ครับ
กะ เมื่อคืนกะปล่อยไปข้าวๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้กะ ยังเป็นเลขข้าวๆอยู่ให้พิจารณาไปก่อนมากกะจังค่อยเลือกซื้อเอาคันบ่มากกะ บ่เป็นหยังอันมื้อนี้กะปล่อยรัฐบาลไปก่อนให้ฟังพิจารณาไปข้าวๆ
ครับ
แต่ว่าอันสิแจ้ง เอฟ ซี เด้อค่ะเบิกทรัพย์จะปล่อยฮานอยทุกวันปล่อยมาสองมื้อเข้าสองมื้อแล้วฮานอยนี่เข้าซุมื้อเมื่อคืนเมื่อวานนี่ให้ห้าห้าสองฮานอยออกห้าห้าเนาะค่ะ อันมื้อนี้ก็สิปล่อยคือกันแต่ว่าตอนนี้เอารัฐบาลไปก่อนเนาะค่ะฝันและล่ะความฝันน่ะฝันแล้วแต่ว่ายังบ่คักใจ ตัว ว่าสิเป็นตัวใดแต่ก็สิปล่อยภาพรวมไปก่อนเนาะค่ะคือ เดือนหน้าเป็นเดือนเกิดของเบิกทรัพย์เนาะค่ะทุกวันที่ยี่สิบสี่ของทุกปีก็สิเลี้ยงพระไหว้ครูเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดมาร่วมงานใดก็มาเด้อค่ะเด้อก็จะเลี้ยงพระนะคะ อยู่บ้านเบิกทรัพย์นี่แหละค่ะแต่ว่า ส่วนมากนะคะชอบออกเกี่ยวกับวันเกิดเฮานี่แหละก็เลยสิเอามาเว้าสู่ฟัง พี่น้องก็อย่าฟ้าวตัดสินใจฟังไปเรื่อยๆแต่กับขันมากก็จังค่อยซื้อเนาะค่ะมักตัวใดก็ค่อยเลือกเอา รู้สึกว่าสองสี่สี่สองนี่มันออกดูดูพี่น้อง ออกอยู่บ่เศร้านะเจน้องเนาะมาขึ้นก็ออกบ่ออกลาวบ่
แม่นค่ะ มื้อคืนก็ไปลาวค่ะ
ไปลาวดูดูมันสิออกไทยบ่ก็มาพิจารณานำกันอีกรอบนึงเมื่อคืนขอปู่ว่าให้ฝัน ฝันแล้ว ปู่มาบอกว่า ของเขาน่ะแข็งหลายว่าซั่น ต้องค่อยเป็นค่อยไปให้หยอดไปซะก่อนเพิ่นว่า หยอดเลขรายวันไปซะก่อนเพิ่นว่าเลขใหญ่เพิ่นบ่ทันได้ย้ำ เพราะว่าเพิ่นไปกองสลากแล้ว ของเขาแข็งหลายว่าซั่น กูสิให้มึงหยอดไปซะก่อนหยอดกับเขาวรายวันไปซะก่อนว่าซั่นก็เลยบ่ทันได้เผยเลขใหญ่เพราะว่าก็ฝันแล้วล่ะฝันว่าปู่มาหา แล้วก็ฝันเกี่ยวเลขอยู่แต่ว่าหันบ่บ่แน่ใจเนาะค่ะขออุบไปก่อน ก็ จะพิจารณาเลขพศเกิดนี่แหละ อ่าอันเกิดพศใด เกิดวันที่ยี่สิบสี่มกราคม สองห้าสามศูนย์นะคะ อ่า อายุจะเข้าสามสิบเจ็ดเพราะว่าสามสิบหกก็ออกไปแล้วเนาะ
ครับ
บาดนี้ใกล้วันเกิดนะมันสิมักมาพศค่ะ หรือพอกับวันเกิดนี่สองที่เขาออกไล่วันดูดูกับเรา สิมาบ่บุนี่ ก็เลยพศสองห้าสามศูนย์เนี่ยมันสิออกอยู่พศกับอายุ แล้วก็ วันเกิดนะคะแต่ว่าพศที่มักนั่น เบิกทรัพย์สิตัดท้ายมันออกมาขึ้นนี่เด้อห้าสามศูนย์ ให้ เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนก็ได้แต่ว่าสามศูนย์นี่ก็สีคือคือเบิกทรัพย์ว่าก็สีนำไว้คือเก่าอยู่ ในใจคิดว่าเด้แต่ว่าบ่บ่ทันแม่นเลขปู่นะคะบ่ทันแม่นเลขปู่ให้รอฟังเลขปู่สากลเด้อค่ะเด้ออันนี้บ่ทันแม่นเลขปู่แต่ว่าเมื่อคืนทำการขอซื้อกับปู่แล้วตั้งแต่เลขออกมาบ่ทันได้ขอจักเที่ยปาดนี้เบิกทรัพย์ขอไว้จังซี่เด้สาธุปู่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลที่เฮ็ดให้ผู้ขามีอยู่มีกินมาซุมื้อนี้ก็เอาเฉพาะคนศรัทธาคือคนที่ศรัทธาปู่ย่าแล้วก็คนที่ศรัทธาในตัวของเบิกทรัพย์นี่ให้อยู่ให้ซอยเพิ่นเด้อปู่ย่าคันเพิ่นขอให้เลขเข้าก็ให้เขาในเลขเบิกทรัพย์นี่ล่ะเพราะว่า เอฟ ซี จังได้หลายค่ะให้ปู่ย่าบันดาลให้เขาในเลขของเบิกทรัพย์นี่ล่ะเพราะว่าหยังพอเบิกทรัพย์ปล่อยไป เอฟ ซี ก็ตามเด้อปู่เด้อคันแม่นมีปู่มาอธิษฐานไว้บ่ให้เลขเบิกทรัพย์เขาจังซี่นะค่ะอย่าให้เขาเพราะหยังปู่เพิ่นว่าอยากได้ก็ขอเอาได้เวลาขอแล้วบัดต่างคนต่างขอต่างคนต่างขอเนาะก็ขอให้ถือเลขไผเลขมันบาดนี้ <laughs> เอาเบิกทรัพย์สิขอให้ถือเลขเบิกทรัพย์นี่ล่ะ เอฟ ซี จังสิได้นำให้ปู่อันบันดาลมาแบบนี้เด้อปู่ย่าอ่าพ่อสอเกิดสำคัญนะคะชอบห้าสามศูนย์มักตัวเดียวสามศูนย์วันเกิดยี่สิบสี่กับมักอยู่แต่มันออกดูดูออกรายวันน่ะนะออกเทิงลาวเทิงกับเขารายวันออกดูคิดว่ามันสิมาบ่เดี๋ยวพิจารณาอีกรอบอันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆนะคะเด้ออย่าฝ่าลงทุนนอกจากว่ามักอีหลีจังลงทุนแนวทางกับมีข่าวมีรุดผู้บอกก็อยากให้ถืกผู้ซื้อก็อยากถืกกะหนึ่งก็แล้วแต่บุญบารมีของเฮานำเนาะถืกสู่งวดมันก็บ่แม่นก็พิจารณาซะก่อนตอนนี้เบิกทรัพย์ล่อเลขอย่างเดียวคือเลขแขนแขนของปู่ว่าสิตรงกันบ่ฝันแล้วแต่ว่าบ่ทันแน่ชัดในตัวเลขแต่ว่าอันส่งฝันดีฝันว่าได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวเมื่อคืนก็ได้ไปเที่ยวอีหลีเออ
อืม ไปเที่ยวไสค่ะพี่เบิกทรัพย์
ไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวฮานอยเมื่อคืนนี่แตกสนั่นหวั่นไหวไปเที่ยวกับหมู่สองครอบครัวอันแพ็คกระเป๋าเที่ยวมีความสุขอันนี้ก็ฝันแต่ตองวดแล้วก็มาฝันว่าปู่มาบอกเมื่อคืนว่าให้ค่อยหยอดไปสักก่อนหยอดรายวันไปก่อนให้ทาปู่ก่อนเพิ่นว่าเพราะว่าของเขามันแข็งหลายไปเบิ่งมาแล้วว่าซั่นเพิ่นค่อยเป็นค่อยไปแล้วว่าเดี๋ยวเพิ่นได้แข็งๆก็สิมาเราตีถาปู่อย่างเดียวเด้ค่ะนี่ เบิ่งอีกรอบว่าเจ๊เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น พ.ศ. เกิดก่อนเนาะค่ะ
อ่าคิดว่าสิวนเวียนอยู่ในวันเกิดเจ้าของนี่ล่ะ แต่ว่ารอแต่เลขปู่มายืนยันซื่อๆค่ะ อันนี้คือวันเกิดเฉยๆนะคะ ไม่ใช่เลขฝันไม่ใช่เลขปู่แต่เว้าให้ฟังมันเคยออกเนาะค่ะเนาะ
สองสี่นี่ออกบ่อย
ออกบ่อยๆนะ
ค่ะ
ๆครับ
รัฐบาลมันสิมาบ่จังเด้แต่ว่ากันมันเคยออกก็คือสามศูนย์ห้าสามศูนย์ก็เลยเน้นท้ายไว้ก่อน
ขึ้น
แต่ยังไม่ฟันธงให้ฟังไว้ก่อนนะคะคันผู้ใดมาก็ลองหยิบลอตเตอรี่ แต่ว่าอายุนี่เบิกทรัพย์ดึงมาแล้วสามเจ็ดกับสองสี่ไปดึงลอตเตอรี่มาเมื่อคืนฝันว่ามีคนมาบ้านหลายๆค่ะ
อ๋อเสี่ยง
มีคนมาหาเต็มไปหมดค่ะมาทึ่งพระทึ่งโยม เสี่ยงแล้วสองสี่กับสามเจ็ดแต่ว่าหันว่าท่านฟันเพราะว่าเบิกทรัพย์สิล่อเลขจากปู่ล่อเลขฝันเป็นโตนะคะเนาะอันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆเป็นแนวทางชมเพื่อความบันเทิงคันบ่มักกะเบิ่งให้กำลังใจซื้อก็ได้กดไลค์กดแชร์บ่ต้องซื้อก็ได้จังซี่นะคันผู้ใดชอบเสี่ยงโชคก็จังว่ากัน เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะอ่ะได้แล้วบ่
ถ่ายคลิป
ค่ะถ่ายคลิปกะสิไว้พรให้พ่อแม่พี่น้องสาธุเด้อบุญใดที่ลูกหลานได้สร้างกะยู่ให้เลขผู้ขาเข้าให้
โอ้ย
เอฟ ซี ได้เงินได้ทองเด้องวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยสิดาขอมแล้วก็ทุกพระองค์ที่ลูกหลาน เอ้ยซื้อเอ้ยน้ำบ่ถึง ขอให้โชคดีไม่ใช่เด้อมักห้าสามศูนย์มักซื่อๆค่ะ ตอนนี้นะ
ครับ
อ่ะ
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
เออมักซื่อๆนี่ละนี่นี่แต่ว่า
เนาะค่ะ
เอฟ ซี มักตัวใดในพศเกิดกับพิจารณาเบิ่งนะคะ
ครับ
คันผู้ใดมักตัวใดคอมเมนต์เอาไว้เนาะค่ะ อยากรู้ว่า เอฟ ซี มักคือกันบ่เนาะค่ะเนาะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมแม่เบิกทรัพย์นะครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่
ครับ
ให้โชคให้มาเด้อค่ะ
ะ
นะครับแนวทางประจำงวดวันที่สามสิบธันวานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก็ต่องวดไปก่อนนะครับผมยังไม่ฟันธงนะครับ เอฟ ซี นะครับจบสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ